สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่สาขาการจัดการและกลยุทธ์หรือสาขา MS นะครับ ทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าปัจจุบันธุรกิจมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเนื่องจากปัจจัยที่เข้ามากระทบทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกทำให้องค์กรต่างๆต้องมีการแสวงหาหรือคิดรูปแบบการจัดการกลยุทธ์ใหม่ๆนะครับเพื่อทำให้องค์กรอยู่รอดสาขา MS ของเราครับพยายามจะสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้กลยุทธ์ต่างๆที่ทำให้องค์กรเราสามารถขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายและก็ก่อให้เกิดความยั่งยืนได้นะครับฉะนั้นสาขา MS ของเราครับพยายามจะสร้างองค์ความรู้รูปแบบใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อหารายวิชาใหม่ๆครับรวมถึงเครื่องมือหรือเทคนิคต่างๆเราจะมีการเรียนรู้จาก บุคลากรครับที่เป็นนักวิชาการและก็เป็นนักปฏิบัติจริงครับอาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในหลักสูตรนะครับมีประสบการณ์การทำงานรวมถึงประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษาโครงการต่างๆนะครับและนอกจากนี้ทางหลักสูตรครับได้มีการออกแบบรายวิชาที่มีเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนและออกแบบกลยุทธ์ในอนาคตนะครับซึ่งเป็นรายวิชาใหม่ๆยกตัวอย่างเช่นรายวิชา Strategic Foresight and Innovation และรายวิชา Strategic Implementation and Entrepreneurship ซึ่งจะสามารถสอดแทรกเนื้อหาและเทคนิคต่างๆรวมถึงเครื่องมือสำหรับนักศึกษาในการที่จะช่วยให้องค์กรออกแบบกลยุทธ์ที่เหมาะสมมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้แล้วสาขา MS ยังดียังไงครับนอกจากการที่เราเรียนกับอาจารย์ต่างๆครับเรายังมีบุคลากรที่มาจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เป็น CEO เรียกว่าเป็นกูรูทางด้านการจัดการองค์กรครับเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกับนักศึกษามีการฝึกปฏิบัติฝึกคิดร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้สาขา MS เป็นสาขาที่มีจุดเด่นในการเรียนรู้จากผู้ประกอบการ แล้วก็มีประสบการณ์จริงๆนะครับนอกจากนี้แล้วครับเราจะพบว่าการเรียนของสาขา MS นะครับจะเป็นการเรียนแบบ practical learning ทั้งหมดนะครับทุกรายวิชาจะมีการนำเคสจริงๆเข้ามาใช้หลายๆเคสเนี่ยเป็นเคสที่มาจากผู้ประกอบการโดย CEO เองจะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกับนักศึกษาและพยายามให้นักศึกษาเราเนี่ยออกแบบดีไซน์กลยุทธ์ต่างๆนะครับซึ่งถ้าหากท่านเป็นนักคิดนักพัฒนานะครับเนาะต้องการจะเติบโตในองค์กรขอต้อนรับเข้าสู่สาขา MS นะครับร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา